สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขธูปฮายอาภาพรนครสวรรค์จุดหน้าองค์พระพิฆเนศ วันนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็มีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นเลขธูปจากคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคและถูกรางวัลบ่อยมาก พอทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือน เธอก็จะมีแนวทางตัวเลขมาฝากแฟนคลับกันเป็นประจำ ล่าสุดเธอได้โพสต์คลิปเพื่อแบ่งปันแนวทางตัวเลขที่ได้จุดธูปหน้าองค์พ่อพระพิฆเนศ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าพรุ่งนี้รวยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ซื้อตัวไหนออกตัวนั้นค่ะ ซึ่งเลขธูปก็คือ 798 798 ซึ่งบรรดาแฟนคลับเห็นแล้วต่างก็เข้ามาสาธุ พร้อมกับอวยพรให้ทุกคนโชคดี ดวงเฮงรับทรัพย์กันทุกคนค่ะ อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าว เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่มาจาก Facebook คุณฮายอาภาพรค่ะ